สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี หวยฮานอยทุกท่านด้วยนะคะ วันนี้ก็มาพบมาเจอกับสาวออนพารวย channel อีกเช่นเคยนะคะ ก็จะมาแบ่งปันแนวทางโค้งสุดท้ายฮานอยวันนี้นะคะ มัดรวมสามนอยเนาะก่อนไปรับชมสาวออนก็ฝากเอ่อช่องด้วยนะคะสำหรับพี่พี่ เอฟ ซี ท่านใดยังไม่กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ กดกระดิ่งเนาะอย่าลืมกดเป็นกำลังใจให้ทางช่องด้วยนะคะ ก่อนจะไปชมแนวทางโค้งสุดท้ายวันนี้สาวโอนก็มีคำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางนำเสนอแนวทางตัวเลข ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเด็กต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรมีผู้ปกครองหรือผู้ใหญ่ให้คำแนะนำนะคะ ย้ำนะคะ ให้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นสำหรับผู้ที่ชื่นชอบตัวเลขเนาะ ให้เพื่อเป็นเอ่อเอามาวิเคราะห์นะคะ พี่น้องให้ตัวเลขน้อยลงที่สุดเนาะสำหรับพี่พี่ เอฟ ซี เนาะเอาไปวิเคราะห์ ก่อนจะไปชมนะคะ ก็มาสรุปกันก่อนเนาะสำหรับโค้งสุดท้ายเมื่อวานที่สาวออนได้ให้ไปนะคะ ก็เด่นหกเด่นสี่เด่นหนึ่งฟันหนึ่งนะคะ เมื่อวานเนาะโค้งสุดท้าย สำหรับผลที่ออกนะคะ พิเศษออกเก้าหกสองพี่น้องเก้าหกสอง มาตัวเด่นนะคะ ตัวเด่นมาหก สำหรับตัวเจาะนะคะ ตัวเจาะหกสองไม่มีนะคะ พี่น้องต้องกราบขอโทษขออภัยนะคะ มาแค่ตัวเด่นเนาะตัวเจาะสาวออนให้แค่หกหนึ่งเนาะ ไปไม่ถึงหกสองนะคะ แล้วก็ออก ล่างเนาะแปดสองแปดสองก็หลุดไปค่ะ ปกติออกเจ็ดเก้าสาม เจ็ดเก้าสามก็หลุดไปนะคะ แล้วก็ปกติล่างออกหนึ่งแปดพี่น้องมีแต่หนึ่งเจ็ดเนาะ แล้วก็หกหนึ่งหนึ่งหกไม่มีหนึ่งแปดนะคะ หลุด ส่วน วี ไอ พี นะคะ ออกหนึ่งศูนย์เจ็ด หนึ่งศูนย์เจ็ดตัวนี้ก็หลุดไปเช่นกันนะคะ มาเข้า หนึ่งสามนะคะพี่น้องหนึ่งสามเข้านะคะ เข้าตัวกันตรงๆนะคะ พี่น้องต้องยินดีกับพี่ๆ เอฟ ซี ด้วยนะคะสำหรับ พี่ๆคนไหนตามสูตรนี้เนาะสูตรโค้งสุดท้ายนะคะ เข้าหนึ่งชุดนะคะ ตรงๆหนึ่งสามนะคะ แต่เป็นตัวที่สาวออนให้เป็นชุดกันเนาะพี่น้อง สำหรับโค้งสุดท้ายวันนี้เรามาตามต่อกันเลยค่ะ โค้งสุดท้ายวันนี้นะคะ สาวออนก็จะให้ตัวเด่นนะคะ ตัวเด่นเนาะ สำหรับตัวเด่นในวันนี้นะคะ ก็จะมี เด่นห้านะคะ แล้วก็เด่น แปด เด่นเจ็ด ตัวฟันนะคะวันนี้สาวออนฟันเจ็ดนะคะฟันเจ็ด สำหรับใครชอบรูดชอบวิ่งก็สามารถเอาตัว เด่นที่สาวออนให้เนาะไปรูดไปวิ่งได้นะคะสำหรับตัวเจาะวันนี้ชุดเด่นนะคะ ก็จะเป็นแปด สี่ แล้วก็ สี่เจ็ด แปดหก แล้วก็แปดห้านะคะ ห้าเจ็ด เจ็ดเก้า ห้าสี่ แล้วก็ ห้าหนึ่งนะคะ สำหรับชุดกันนะคะขอเพิ่มชุดกันเนาะ ชุดกันก็จะเป็น ห้าเก้านะคะ ศูนย์แปด แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็จะเป็น อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นตัวนี้นะคะ สี่ศูนย์ สี่ศูนย์นะคะ สำหรับตัวที่ชอบและก็จะเน้นให้เนาะ สำหรับวันนี้นะคะ ตัวที่ชอบนะคะ สี่เจ็ด เจ็ดเก้า แล้วก็ ห้าสี่ ห้าเจ็ดนะคะ ส่วนตัวชุดกันที่ชอบนะคะ ชุดกันที่ชอบเนาะ ห้าเก้านะคะสำหรับชุด วันนี้นะคะโค้งสุดท้ายมารวมสามนอยเนาะมารวมสามนอยสาวโอนก็ขอให้พี่ๆ เอฟ ซี นะคะที่เข้ามารับชมเนาะก็ขอให้มีโชคมีลาภนะคะเฮงๆรวยๆปังๆนะคะกับโค้งสุดท้ายวันนี้เนาะถ้าใครชอบก็อย่าลืมจดไว้แคปไว้นะคะแต่ถ้าไม่ชอบก็สามารถเลื่อนผ่านเนาะสาวโอนก็ย้ำตลอดนะคะว่าให้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ สำหรับใครไม่ชอบก็สามารถเลื่อนผ่านได้นะคะไม่ว่ากันเนาะค่ะสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะคะก็ขอให้พี่ๆ เอฟ ซี เฮงๆรวยๆค่ะกราบสวัสดีค่ะ